ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย วันนี้นะครับเราจะแจกเครื่องออกกำลังกายนะครับผม North Fitness ครับผมนี่
ค่ะ นี่ Six Pack Care Pro ค่ะคุณ นี่เครื่องทำโอ้ทุนคุณต้องแข็งแรงทนทานมากเลยนะ
โอ้
ถึงรับน้ำหนักแจ็คได้ขนาดนี้
สามีภรรยาช่วยกันทำมาหากินเนาะ
ช่วยกันทำมาหากินช่วยกันทำมา
เออ จอร์จ จอร์จมันดีมากเลยจอร์จ
นี่คุณ เขาบอกว่าใครที่เบื่อการออกกำลังกายแบบเก่าๆ นี่เลย เครื่องนี้แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ถึง 110 กิโลเลย แล้วก็ตัวเครื่องพับเก็บได้ ดีมากแล้วก็ช่วยบริหารทุกส่วนทั้งต้นขา ต้นแขน เอว แล้วก็สะโพกค่ะคุณที่ North Fitness นะคะ มีตัวแทนจำหน่ายแล้วทั่วประเทศเลย แล้วก็ถ้าใครอยากขอคำปรึกษานะคะ เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ
ครับผม
เรามีเบอร์ติดต่อค่ะ 095 324 6465 ค่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ได้หลายท่านะ
นี่
ผมได้หลายท่าครับผม
คุณว่าดีไหมคุณเล่นแล้วคุณรู้สึกยังไง
มันดีเพราะว่าอุปกรณ์นี่เขาแข็งแรงทนทานแล้วก็เล่นได้หลายท่าจริงครับผม
ครับ
11 ท่าใช่ไหมทั้งหมด
ใช่ครับพี่ย่าครับ
ค่ะ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าอย่างหนึ่ง
แจ็คเดี๋ยวก่อน แจ็คเก็บ
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ
ฮะ
เขาบอกว่า มีผู้โชคดี
ครับ
5 คนที่เราจะแจกหลังจบรายการค่ะ
ว้าย
ว้าว
มา
ตลกดีอ่ะ
พูดเลย มายืน มายืน
ไหนเราเล่นดิ
มายืนมายืนออกนั่ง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 
เล่นเลยเล่นเลย นั่งนั่งนั่ง
พี่ถือนี่
อย่าตบกันค่ะอย่าตบกัน
พี่ถือนี่พี่มาถือนี่
นี่หงายท้องไปหงายท้อง
พี่มาถือนี่
หงายท้องไปแล้วก็เล่น
ขอให้เขา
นี่
ขึ้นมา
ได้
เขาเรียกว่านอนลงไม่ได้หงายท้อง
นอนลงระวังนะคะ
ไม่ใช่ปลา
ประมาณนี้
โอเค
เดี๋ยวเราจะบอกเขาเดี๋ยว
ขึ้นลง
ภาพ
กุ๊บกิ๊บจะบอกว่าพักกันแป๊บหนึ่งเข้าโฆษณาแล้วพี่ทั้งสองคนก็จะกรี๊ดพร้อมกันระหว่างทำท่านี้แล้วคุณก็ปรบมือกันเนาะ
ได้ค่ะน่ารักจังเลยชอบคนมี energy แบบนี้
เดี๋ยวให้กุ๊บกิ๊บพูดครับ
อ่ะโอเคค่ะอ่ะหลังจากแจกกันเสร็จแล้วเดี๋ยวพักกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ
อ่ะ โอ๊ย อะไร
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย